ข้างนี้ทำได้แล้ว
มายกมาค่ะอันนี้ยกมาลูก
ขาขึ้นยก
ยก
ยกขา
ขาขึ้น
ขาขึ้นมา
ขวางอขึ้น
ทีเนี้ยมันมีคนทำให้หนูจริงต่างชาติพอดีชาวฮ่องกงมันมาทำท่านี้ได้ให้หนู มาเต็มเต็มเลยโดนเต็มเลยเสร็จแล้วเราจะไม่ทำโดนมังกร
โดนอะไรอ่ะโดนอะไร โดนมังกร
แบบนี้เลยเราเอียงแบบนี้เอียง
มังกร ไม่ใช่มังกือใช่ไหมมังกรมังกร
เนี้ย อันนี้ของใครลั่นวะ ของตัวเองลั่น
ของคุณหมอลั่น
มาทีนี้ด้านนี้ลูก มา ขอโทษทีด้านนี้ด้านนี้มา ด้านนี้มา
เอาสลับข้าง
นี่ค่ะ
หยุดเลยสลับ
เอียง เด็กมันจะลั่นดี
เด็กกระดูกอ่อน
แล้วเสร็จแล้ว
แล้วท่าอกด้วยท่าอกด้วยมือประสานท้ายทอย
มือสั่งท้ายทอย
วันนี้เขาไม่ใช้ท่ากอดเขาใช้ท่าอก
ท่านี้ ก็ไม่ต้องทำนะผู้ชายนะมันโอเคแรงมันได้แต่มันไม่สุภาพมันโดนอยู่แล้ว
มันลงร่องมันลงร่องพอดีใช่ไหม
มันโดนเลย
โดนเลย
นี่แล้วก็เราย่อตัวลงมานิดนึงนะแล้วก็ยืดก่อนยืดแล้วเราก็ยก
ลั่นไหมลั่นไหม
มันลั่นโดนบิดอยู่แล้ว
ลั่นเอาอีกสองท่าท่าเอว ท่าสะพานโค้ง
ทีนี้ก็เอามือหลังไปเลย
สะพานโค้ง
เสร็จแล้ว ท่านี้ก้นเราจะต้องต่ำกว่าก้นเขาก้นเราจะอยู่ที่ก้นย้อยของเขาย่อขาก้าวออกมานอนลูก แบบนี้นะปล่อยตัวลงมาปล่อย ปล่อย ปล่อยปล่อยมือ
ไปเลย
ปล่อยมือนะ
ท่าแบ่งน้ำตาล
ทีเนี้ยเราจะยืด
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
อะไรนะ ยืดอะไรนะยืดตรง ที่พ่อโดนอ่ะเขาเรียก ว่าไหล่เนาะอันนี้ได้ไหล่แบบนี้นะ
แดงกับเหลืองนี่อยู่กันได้นะเนี่ยไม่จะเตะกัน ก็มีสีฟ้าเพราะสีฟ้ามันช่วย
แค่นี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะเราก็กระแทก
กันไว้
ถ้าเขาไม่ลั่นตรงเอวที่เราหมุนแล้วมันก็
ไม่บางคน
จะหลุด
เอาอีกท่านึงท่าสุดท้ายละท่า อึ่งอ่างรับเขียด
เขียดรัดงู
อึ่งอ่าง
เอาเขียดรัดงู
งูรัดเขียด
เขียวรัดเกียรติ
งูรัดเขียด
ไม่งูรัดเขียดเขามีแล้วไงเราอึ่งอ่างเนี่ย
เจอเมื่อวานพระอาจารย์
มันเป็นอึ่งอ่างนะไม่ใช่งูแล้วตอนเนี้ย
หนูนั่งลง
ตอนนี้อ่างแล้ว
เจอเมื่อคืนพระอาจารย์ยังระบมเลย
ฮะใช่นั่นแหละท่านี้จะมาไม่ค่อยสอนใช่เพราะมันบางคนถ้าเก่งเนี่ยมันรัดมันเนี่ยมันจะตึง
เจอเมื่อคืนท่านที่แบบ ระบมมาก
มันบางที
ต้องไปจับขาให้ไหม
เสร็จแล้ว
ต้องผ่อนคลายจริงๆอย่าไปเก่งนะถ้าเก่งปุ๊บเนี่ยมันจะเจ็บระหว่างทางขาเนี่ย
กอดตัวเองลูก กอดมือกอดแขน ภาษาไทยก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เลยอันนี้หนูจับนี้ลูก
ยืดขาออก ขาออก
ให้กอดแบบนี้ ยืดเข่านิดนึง
ยืดขาออกไปต้องแค่จับขาไหม
ล็อกเอาไว้
ไม่เอาเข่ากันหน่อย
ถ้าผู้ชาย
ต้องเอาหมอนมาใส่เพราะว่าเดี๋ยวลูกจะออกลูกออสจะออก
แต่ถ้าเกิดสองคนก็จับขาได้
ถ้าสมมุติว่าผู้ชายทำผู้หญิงน่ะต้องเอาหมอนรองเหมือนกันนะ
ครับตรงนี้
ใช่รอง
เดี๋ยวไปโดนไส้เดือน
ทั้งนมเราด้วยแล้วก็ไส้เดือนด้วย แต่ไส้เดือนเหลือนาคอนด้านี่มันก็แล้วแต่นะเรายืดก่อนนะอยู่ดีๆเราจะไปทำไม่ได้นะเรายืดก่อน
จากมังกรเป็นไส้เดือนแล้วเหรอ โมดโดนไปแล้ว
ยืดก่อน
ผมไม่ไหวระบมมากเลย
ไม่เพราะว่าไม่ได้ยืดเลยค่ะหนูไม่ต้องเกรงนะหนูปล่อยตามสบายห้ามเกรงยืดก่อน
ปล่อยตัวเลยปล่อยตัว
พอเรายืดเขาเสร็จแล้วเราก็ไปเลย
ปล่อยตัวเอ้ยยา
อย่างเงี้ยค่ะ เจ็บใช่ไหมลูก
ไม่อันนี้เด็กๆเนี่ยทำได้ดีอยู่นะแต่ถ้าคนสูงอายุคนแก่ๆที่กระดูกแข็งๆเนี่ยต้องระวังนะ
มา คน สูงอายุก็ได้มาแม่มาตัวเล็ก
ทำเบาๆนะเพราะว่า
จะทำให้ดู
ทีหลังผมไม่ต้องพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมทำเองแต่ให้เบา
ทำได้ ทุกวัย แต่ ความแรงกระตุกมันต่างกันเนาะ
ยังระบมเลยพระอาจารย์
ๆระบมนะ
ผมไม่นวดวันนี้ไม่นวดได้ไหมอ่ะ
ใช่ ได้ได้ได้
ปวดทั้งตัวเลย
ได้ได้ได้ไม่ มัน
เขาโดนล็อกสองคนน่ะล็อกผมอ่ะโอ้โห
เออ
ผมร้องไม่ออกเลยแบบ
อืม
ถ้ารูดซับอ่ะ
ลาเป้ ไม่เมื่อวานน้องเปาลาเป้
ฮะ
ได้นะ
ลาเป้ไปใช่
แต่แบบ
ปะ
อันนี้ล็อกใต้จักรแร้นะเพราะว่าเวลาเรานอนจะได้ไม่เจ็บ
เขาทำแบบล็อกผมสองคนแบบท่านี้แบบโอ้โหไปหมดเลยครับ
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเราก็ดู
ไม่ ถ้าเราเก่งสู้มันจะเจ็บ
แล้วแบบ
ลั่นแม่
เจ็บอ่ะพระอาจารย์
ถ้าเราเก่งสู้จะเจ็บ
ลั่นแค่นี้ค่ะเราไม่ต้องแรง
ใช่ถ้าคนสูงอายุแล้วก็เบาๆหน่อย
อ่ะ เอาผู้ชายตัวเล็กก็ได้
นะ
ไอ้ผม
มาพี่มา
ไม่ไหวครับ
พี่มา
เดี๋ยวก่อน
มาตัวผู้ใหญ่ตัวเล็กจะได้รู้ทีนี้หนูขอหมอนหน่อย
สองเล็กนี่ไม่เอาเหรอสองเล็กก็อยากได้อะนะ
โอ้ยนี่ไม่ได้ครับหมอตาย
หมอตาย
สองเล็กก็อยากได้นะ
เอาหมอนได้แล้วนะ
หมอตาย ถ้าเจองี้หมอ
ทีนี้กดเอาเรียกเพราะว่านี่ส้นเท้าจะโดนมังกรหมอลูกค้า
อัน นี้ต้องมีหมอนด้วยนะ ใช่ถ้าไม่มีหมอนเดี๋ยวลูกออสออกมาเยอะ
เดี๋ยวส้นเท้าโดนมังกรมันไม่ดี ยืดนะคะไม่ต้องเกรงนะ เอาหัวนอนไหลมาเลย โอเคนะ
บอกมาเลย
3
อ๋อ
2 1
โอ้ยลั่นพวดเลย ได้ยินไปถึงสามโลก
เจ็บไหม แต่ถ้าพี่เขาเป็นผู้ใหญ่ พี่มา
นี่เนี่ยคนนี้เขาอยากได้เนี่ย
อันนี้ก็ใหญ่เกินแม่ แม่ไม่ต้องเจ็บใจหนู
สงสารคุณหมอด้วย
ทีนี้ถ้าเขาตัวใหญ่แต่ทีนี้เราช่วยเขาได้ ก็คือว่าต้องมีคนมาช่วยนี่ มาช่วยหนูจับขา
อาจารย์ครับอันนี้มันยืดตรงเอวใช่ไหม
ไม่ได้พ่อไม่ได้ พี่จับขาหนูจับขาตรงนี้หนูไว้
นี่อะไรนะ อันเนี้ยสะโพก
กดเลยกดไว้
ครับมีผ้าผีเสื้อสะโพก
ถ้าตัวใหญ่ใช้คนช่วย
เดี๋ยวนะ
สะโพกแล้วเอวด้วย
หมอหนูมาเอา หัว
L4 L5 นี่ลั่นเลย
หนูอนุญาต
แต่มันต้อง
แฟนพี่ไม่เห็นใช่ไหม
ผมไม่มีแฟนครับ
โอ้แต่ว่าหนูก็มีคนรักนะ
โอ้ โห
จีบได้แฟนฉันตายแล้ว
ผมนอนท่านี้เมื่อคืนอ่ะโอ้โห
จีบได้แฟนฉันตาย
ผมมองไม่ออกนี่ล็อกแขนผม
ไม่
แล้ว
ไว้อ่ะ
แฟนหนูจะสึกพรุ่งนี้นี่แหละ
ฮะอะไรเนี่ยจะมาร้อนแล้วเนี่ย
โอ้ยตีกากอบปะเนี่ย
ไม่ เขาบวช12 วันเอง
โอ้โชคดีจะมาบวชเดือนหนึ่งเขาบวช12 วัน จับ